คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ และเผยแพร่สินค้าของทางบริษัทเท่านั้น หากท่านใดสนใจสินค้าโปรดติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
เป็น DJI T30 ครับ
T30 นะครับ อันนี้เป็นระบบชาร์จไวนะครับ คือแค่ใช้สายเส้นเดียว
ใช่ เอาสายเส้นนี้ออก
แล้วเวลาชาร์จไวก็คือไปที่หน้างานแล้วก็ใช้เครื่องปั่นไฟในการชาร์จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ตัว 20 ลิตรอยู่ตัวหนึ่งของ DJI เหมือนกัน
ครับผม
แต่ผมใช้เครื่อง
ครับ
8,500 9,000 ก็ใช้ตู้ชาร์จ 2 ลูกชาร์จทีละ 2 ลูกได้สบาย
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่ได้ชาร์จทิปชาร์จก็ทิปต้องแบบนี้อย่างเดียว
ต้องใหญ่อย่างนี้เลย
10 กิโลอย่างเดียว
ครับ
แต่จริงๆ9 กิโลก็ได้แต่ผมเผื่อไว้กระแสนิดหน่อยครับ
อ๋อ แต่ก็คือถ้าชาร์จช้าก็คือ
ใส่2 ลูกได้เลย
ใส่สองลูก
อ๋อนี่คือสามารถใส่สองลูกได้
อันนั้นไว้ชาร์จที่บ้านชาร์จช้ากระแสไฟธรรมดาครับผม
ครับ แบต
อันนั้นแอมจะน้อย
แอมจะน้อย
ก็คือประมาณ 9 แอมป์ตัว 10K คาวาม่าก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะชาร์จ ตัวนี้ได้หรือเปล่า พี่เดี๋ยว ลองเปิดดูเลยครับ ตอนนี้ เริ่มชาร์จแล้วนะครับ ตัว charger เริ่มชาร์จแล้วก็เดี๋ยวดูว่าแอมป์จะดีดขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 28.8 แอมป์นะครับ ก็ตัว charger ฟังก์ชันชาร์จไวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ ว่ากินอยู่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับที่เครื่องปั่นไฟเนี่ยจะอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ 51 แอมป์นะครับ แล้วก็อยู่ที่ 7.8 กิโลวัตต์นะครับ ก็คือพิกัดเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 10 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็สามารถชาร์จได้นะครับ30.4 แอมป์อันนี้ boost แล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือ 2 สล็อตทำงานแล้ว ก็ power นะครับ ที่เครื่องปั่นไฟเนี่ยอยู่ที่8 กิโลวัตต์นะครับ แอมนะครับแอมจะอยู่ที่ 35.6 แอมป์นะครับที่ตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ ตอนนี้กิโลวัตต์อยู่ที่ 8.1 กิโลวัตต์นะครับ
เรื่องประหยัดน้ำมันมันน่าจะดีเลิศกว่าตัวที่ผมมาเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะกับเรื่องชาร์จไฟนี่มันนิ่งมากเลยนะพี่มันแล้วก็มันเงียบน้ำมันก็ประหยัด
10K พี่เคยเจอในตลาดแบบนี้มีมั่งไหมครับ ก็มีของเราที่เดียว
มี แต่เป็นยี่ห้ออื่นผมไม่ได้ดูเลยศึกษายี่ห้อนี้ตัวเดียวเพราะว่าผมคิดว่าเป็นของไทยประกอบอยู่นี่
อันนี้มันระบายความร้อนด้วยน้ำเลยนะพี่ ตัวปั่นไฟ
ครับผม
มันจะมีหม้อน้ำออกมาด้วย
ครับ
พี่ก็ได้เข้ามาดูที่บริษัทแล้วอย่างบริษัทคาวาม่าเป็นบริษัทพี่ก็ได้เห็นบริษัทว่ามีอยู่จริงจะติดต่อเรื่องการพ่นยาเรื่องอะไรเนี่ยในเขตพื้นที่เนี้ยจะติดต่อพี่ได้ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับได้ครับ
จะได้เป็นประโยชน์กับพี่ด้วย บอกได้เลย เชิญได้เลยครับ
ผมก็ เป็นตัว T30 นะครับบรรจุน้ำ30 ลิตรของ DJI รุ่นใหม่ล่าสุด ก็ผมฉีดอยู่ฝั่งเขตทับยาวไปจนถึง นครนายกนะครับเขตลำลูกกานะครับติดต่อผมได้นะครับ 0830546535 โจนะครับ
ครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับแล้วก็ขอฝากเครื่องปั่นไฟแบรนด์คาวาม่าไว้
ครับ
พิจารณาในครั้งต่อไปด้วยนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่